โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft กับเพื่อนนะครับทุกคนเนี่ย ก็เป็นเพื่อนผมเลยครับไหนอะเพื่อนเอาไม่เจอ หายเจอแล้วครับทุกคน ต้องอันนี้แหละ ต้องไป อยู่ใกล้ๆกันนะครับทุกคน <laughs> ผมอยู่บ้าน
คุณส้มอยู่ไหน
เดียวกันนะครับทุกคนผมไซส์ Xbox ไปแล้ว เพื่อนผมก็ไซส์ Xbox ไปแล้วครับทุกคน
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเกมไม่ค่อย
นี่ ก็ รอเพื่อนผมเข้าเกมก่อนครับ โอเค มันยังไม่เข้าเกมเลยอะ ดูดิ มันส่งมาให้ผมแล้ว ผมดูมันก่อนครับว่ามันส่งมาให้ผมอะไร มันส่งมาแล้วทุกคน มันว่ามันเข้าเกมไปแล้วครับทุกคน โอเค รอมันอีกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็รอมันอีกสักพักหนึ่งไปนานๆ นี่ มันยังไม่เข้าเกมเลยวะ หรือว่า มันต้อง อันนี้ ทำไมมันยังไม่เข้าเกมวะ ทุกคนทำไมมันยังไม่เข้าเกมวะ โอเคครับเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผม มันเข้าเกมเสร็จแล้วกันเนาะ โอเคครับตอนนี้เพื่อนผมมันก็ไล่เข้าเกมไปแล้วครับ
ตัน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 
นี่ มันก็เข้าเกมไปเรียบร้อยครับนี่
ตันตัน
ถ้าใครยังไม่ลง Xbox ก็ไปลงได้เลยครับ Xbox ผมจะ
ตัน
ทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้เลยครับ
ตัน
Xbox มันต้อง
ตัน
อันนั้นนะทุกคน
เน่
มันต้องลงชื่อนะครับ Xbox ผมลงชื่อไปแล้วอ่ะผมลงชื่อเองนะผมให้พี่ชายผมลงชื่อให้นะครับนี่ ทำไมมันยังเอ้ามันหายไปเลยอ่ะ เดี๋ยว หรือว่า เพื่อนผมมันน่าจะออกเกมไปแล้วนะครับทุกคน เพื่อนผมมันน่าจะออกเกมไปแล้ว ไหนวะ ไหนแล้ววะเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเพื่อน ยังไม่เจอเลยวะ อะไรวะเนี้ย อะไรวะทุกคนผมยังไม่เจอมันเลย โอเค รอมันสักครู่ ลองออกเกมเข้าใหม่ดิ ลองออกเกมเข้าใหม่ก่อนก็บอกค่ะ เดี๋ยวผมตัดเป็นตอนที่ผม เพื่อนผมเข้าเกมเสร็จตะกันนะทุกคนมันเข้าเกมโคตรสาเลยอ่ะ ดูดิ ดูมันดิทุกคนเข้าเกมโคตรสา แม่งกูไม่ได้เล่นกับมันละไอ้เหี้ย จะไปเล่นกับเขากันไอ้เหี้ย มีอะไรมาใหม่มั่งวะ โอ้ก็ไม่มีอะไรนี่วะ ไม่ทุกคน ผมอยาก เล่น เดี๋ยวกันนะทุกคน เดี๋ยวผมขอพิมพ์ชื่อมันก่อนครับทุกคน ชื่อว่าอะไรนะ ต้อง add มันได้ละทุกคน ถ้าไม่ add นี่ตายกู เขีย add มันก่อนนะครับ ชื่อว่า
จุดปืนแม่งเป็นแอมันอยู่เถอะ
เดี๋ยวก่อนนะผมลง mod ให้น้องผมก่อนนะทุกคน ไอ้เหี้ยลง mod อีกละ แม่ง ลง mod ตลอดเด ทุกคนก็ดูเอ้า มันลง mod ตลอดเดไอ้เหี้ย มีแต่ลง mod ไอ้สัส หยุดก่อน เดี๋ยวจะแปลงร่างให้ไล่ละ แมวดีกว่า ทุกคนมันเข้านี่มันเข้าเกมละโอเค มันเข้าเกมไปแล้วทุกคนผมจะเข้าเกมตามมันเลยครับ โอเค เข้าเกมแล้วจังหวะนี้ มึงเจอกูแน่น้องชาย นี่อ่ะ ผมก็เข้ามาเล่นกับเพื่อนได้แล้วเรียบร้อยแล้วครับทุกคนนี่ ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับเล่นกับเพื่อน ทุกคนต้องไป
เป็นไงมันสิ
โอเคครับเดี๋ยวผมแปลงร่างเป็นให้น้องผมก่อนนะครับทุกคนโอเค ดูมันบินดิครับทุกคน ก็รู้เอ้ามันบินอ่ะ
เขาว่าเอาใครน้องแมน
ก็รู้เอาครับมันบินแบบไอรอนแมนเลยอ่ะดูดิ ผมแปลงร่างได้อยู่ป่าวะ นี่ผมก็มีนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมขอลวน ผมขอจูดไฟใส่แม่งเลยครับทุกคน มา โอเคเดี๋ยวก่อนนะทุกคน เดี๋ยวผมมันอยู่ไหนวะ นี่ เดี๋ยวก่อนนะ มึงตายแน่เอาเฮ้ยมันบินได้หรอ ไม่รู้เลยว่ะ <laughs> ว่านี่ Minecraft ก็อัปเดตมาใหม่แล้วครับเวอร์ชัน 1.18 นะครับนี่ก็ ทุกคนก็เอาไปเล่นกันดู ทุกคนก็เอาไปเล่นกันดูครับน้องผมมันพูดนะครับ ก็อย่าไปสนใจมันเลยครับมันเล่น Minecraft กับผมอยู่ อย่าไปสนใจกับมันเลยครับ โอเค แล้วก็ขุดขึ้นไปเลยครับ โอเคเฮ้ย นี่ฉันขุดขึ้นไปมาแล้วเพื่อนมานี่เพื่อน ฉันจะลองโหลดตรงนี้นี่อุ้ยโหลดได้เฉยโอเค ผมจะลองแกล้งนะทุกคน เฮ้ยเพื่อนลองปรับเป็น game mode ดิ game mode survival game mode survival อะไรของเนี้ย <laughs> ลุงไปตกน้ำมาช่วยกูด้วย ผมปรับเป็น game mode ไม่ได้ทุกคน ผมจะลอง มันก็ไม่มีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างครับนี่มันมีแต่ทะเลทรายแบบนี้เลยครับนี่อันนี้ก็จะเป็นทะเลทรายสีแดงครับมันอัปเดตมาใหม่เนี่ย ตัวนี้เลยครับทะเลทรายสีแดงมันก็อัปเดตมาใหม่หมดเลยครับนี่ก็ทุกคนก็เอาไปเล่นกันดูเลยครับผมขอแปลงร่างเป็นไอรอนแมนก่อนนะครับทุกคน ผมขอปรับมุมมองก่อนครับ นี่ปรับมุมมองละโอเค เดี๋ยวฉันจะแปลงร่างเป็นไอรอนแมน เชียบเดี๋ยว ก็จะมาแปลงร่างเป็นไอรอนแมนครับ โอเคเดี๋ยวเรามา
นี่มันสร้างสีแดง
ดูกันดีกว่าเฮ้ยทำไมมันใช้ไม่ได้อะวะ มันใช้ไม่ได้ทุกคนมันเป็นอะไรวะ หรือว่ามันเป็นเพราะผมนี่แหละ เอ้าพี่กูไปไหนละ พี่กูไปไหนวะเดี๋ยวผมขอดูในตาตารางก่อนครับ ไม่เจอละ มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อนอย่าไปสนใจน้องผมนะน้องผมมันเล่นเกมไหมครับผมอยู่ นี่แหละน้องผม บางคนก็รู้เอาแล้วมันเล่นเกม <laughs> เล่นเกมไมค์ครับอยู่มันอยู่ตรงไหนวะเพื่อนผมนี่ เจละกำลังจะไปหาเฮีย โอ้ทำไมมันอยู่ไกลจังวะเฮ้ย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  อะไรเนี่ย แปลงร่างเป็นไอรอนแมนเหรอมึงนี่ มึงเหรอแปลงร่างเป็นไอรอนแมนเนี่ย แต่ว่าตีนไม่ได้ครับต้องปรับเป็นโหมด Survival นะครับ โหมด Survival นะครับทุกคนนี่ผมจะลองบินก่อนนะครับ มันมีอัปเดตมาใหม่ หมดเลยครับนี่ผมจะลองบินนะ โอเคใส่ปีก
สีส้มเป็นไอ้นี่สีดำ
ตรงนี้ไม่ได้ครับ โอเคมา เดี๋ยวเรามาบินกันดีกว่าผมขอเอานี่มาก่อนครับ ไหนละโอเคเจอแล้วทุกคนนี่ เลยมาใส่
ด้วย
ตัวนี้เลยครับผมจะเอามา โอเคผมจะลองบินให้ทุกคนดูแล้ว ว่าจะบินได้หรือเปล่าครับ โอเค ค้างเลยครับทุกคนนี่บินได้แล้วทุกคน ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับบ๊ายบาย